วันนี้เรามาเจาะลึกตลาดทองคำกันหน่อยนะครับ ดูเผินๆเหมือนจะนิ่งๆนะครับ แต่ข้างในนี่ผมว่าตึงมาก ราคาแกว่งไปมาในกรอบแคบๆเอง ระหว่าง 4,065 ถึง 4,080 ดอลลาร์ คือพยายามจะทะลุ 4,100 ก็ไม่ผ่าน แต่พอจะลงต่ำกว่า 4,000 ก็มีแรงซื้อกลับตลอด คำถามสำคัญก็คือ อะไรทำให้ตลาดมันอยู่ในภาวะแบบนี้ ซึ่งคำใบ้มันอยู่ที่คำว่า ม่านหมอกแห่งข้อมูลที่เกิดจาก government shutdown ของสหรัฐ เอาละครับ เรามาแกะรอยกันดีกว่าว่า ภายใต้ม่านหมอกนี้ อะไรขับเคลื่อนราคาทองคำอยู่จริง ๆ และสัปดาห์หน้าต้องจับตาดูอะไรเป็นพิเศษ
ใช่เลยค่ะคำว่าม่านหมอกแห่งข้อมูลหรือ Data Fog เนี่ยคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย คือพอรัฐบาลสหรัฐปิดไป 40 กว่าวัน ข้อมูลเศรษฐกิจตัวสำคัญสำคัญมันก็เลยไม่ถูกประกาศออกมาเลยค่ะ โดยเฉพาะตัวที่ทุกคนรอคอย คือตัวเลขเงินเฟ้อของเดือนตุลาคม ตอนนี้ก็คือถูกเลื่อนไปเลย ไปออกรวมกับของเดือนพฤศจิกาวันที่ 18 ธันวาคมนู่นเลยค่ะ
อ๋อ แบบนี้ก็แปลว่าธนาคารกลางสหรัฐ หรือ Fed เองก็เหมือนบินไปแบบมองอะไรไม่เห็นเลยสิครับ เพราะต้องตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยวันที่ 9-10 ธันวานี้ โดยที่ยังไม่มีข้อมูลเงินเฟ้อล่าสุดในมือ
ถูกต้องเลยค่ะ ในวงการจะเรียกกันว่า flying blind เลย คือบินไปแบบตาบอดๆอ่ะ มันเลยทำให้ตอนนี้นักลงทุนต้องหันไปเกาะติดทุกคำพูดของเจ้าหน้าที่ Fed แทน เพราะมันเป็นสัญญาณเดียวที่พอจะคาดเดาทิศทางได้ในตอนนี้
ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจจริง ๆ มันพาเรามาถึงเหตุการณ์ที่เรียกว่าแส้สะบัด หรือ whiplash ของตลาดในสัปดาห์ที่แล้ว คือต้นสัปดาห์เนี่ยตลาดตีความไปทางหนึ่ง พอปลายสัปดาห์มีคำพูดออกมาคำเดียว พลิกไปอีกทางเลย
ใช่ค่ะ ตอนแรกตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของเดือนกันยายนที่เพิ่งประกาศล่าช้าออกมา มันออกมาดีกว่าที่คาดไว้ คือมีการจ้างงานเพิ่ม119,000ตำแหน่ง ตลาดก็ตีความทันทีเลยว่าเศรษฐกิจยังแข็งแกร่ง โอกาสที่ Fed จะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมก็เลยลดฮวบลงมาเหลือแค่ประมาณ 39%เองค่ะ
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนล่ะครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญมาในวันศุกร์เลยค่ะ เมื่อนายจอห์นวิลเลียมส์ประธาน Fed สาขานิวยอร์กออกมาพูดเหมือนส่งสัญญาณผ่อนคลาย ท่านบอกว่ามีพื้นที่สำหรับการปรับเปลี่ยนในระยะใกล้ แค่นั้นแหละค่ะ ตลาดพลิกกลับลำทันที
แค่ประโยคเดียวเนี่ยนะครับ แล้วมันเปลี่ยนไปขนาดไหน
เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ ความน่าจะเป็นในการลดดอกเบี้ยพุ่งจาก 39%กลับไปที่ 73%ภายในวันเดียว
โห จาก 39 ไป 73 ในวันเดียวเลยเหรอครับ ตลาดเปราะบางขนาดนั้นเลยเหรอครับตอนนี้
เปราะบางมากค่ะ เพราะในภาวะที่ไม่มีข้อมูลตัวเลขมายืนยัน ทุกคนก็จะอ่อนไหวกับคำพูดชี้นำเป็นพิเศษ ซึ่งภาพแบบนี้มันก็สะท้อนออกมาเป็นมุมมองของนักลงทุนที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน
หมายถึงการปะทะกันระหว่าง Wall Street กับ Main Street หรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ นักลงทุนสถาบันกับรายย่อย ฝั่ง Wall Street หรือพวกกองทุนใหญ่ ๆ ตอนนี้เริ่มระมัดระวังตัวแล้ว คือเขามองเห็นสัญญาณทางเทคนิคว่า ราคาเริ่มอ่อนแรงที่แนวต้าน 4,100 ดอลลาร์ ก็เลยเลือกที่จะรอดู หรือรอเข้าซื้อตอนที่ราคาถูกกว่านี้
แสดงว่าพวกมืออาชีพมองว่าราคานี้ยังเสี่ยงไปหน่อย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ในทางกลับกันฝั่ง Main Street หรือนักลงทุนรายย่อย ยังคงมองบวกมากๆ มองว่าราคาย่อลงมาเมื่อไหร่ คือโอกาสซื้อสะสม เพราะยังกังวลเรื่องเงินเฟ้อ ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ ก็เลยมองว่าทองคำยังเป็นหลุมหลบภัยที่ดีที่สุดอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แปลว่าม่านหมอกข้อมูลนี่เองที่ทำให้นักลงทุน 2 กลุ่ม มองภาพเดียวกันแต่เห็นคนละอย่าง พวกสถาบันที่ต้องใช้ข้อมูลละเอียด เลยเลือกจะรอดู แต่รายย่อยที่ขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกกังวลก็เลยซื้อก่อน แบบนี้ถูกไหมครับ
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ความเห็นที่สวนทางกันสุดขั้วแบบนี้ละค่ะ ที่บีบให้ราคาทองคำติดอยู่ในกรอบแคบๆ เพราะมีทั้งแรงซื้อของรายย่อยคอยพยุงไว้ แล้วก็มีแรงขายของสถาบันคอยกดดันอยู่
แล้วสัปดาห์หน้าครับ ซึ่งเป็นช่วงวันขอบคุณพระเจ้า ตลาดน่าจะเบาบางลง เราควรมองหาอะไรเป็นพิเศษ
สัปดาห์หน้า
ซึ่งถ้าพูดถึงตลาดโลก สัปดาห์หน้าทุกสายตาคงจับจ้องไปที่ Fed เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้นักลงทุนเริ่มใจไม่ดีแล้ว จากที่เคยมั่นใจกันเกิน 80%ว่า Fed จะลดดอกเบี้ยเดือนธันวาคม ตอนนี้โอกาสลดลงมาเหลือแค่ประมาณ 50-60%เท่านั้นเอง
ลดลงไปเยอะมากเลยฮะ
ใช่ค่ะ ไฮไลท์สำคัญเลยอยู่ที่คืนวันอังคารนี้ที่จะมีการเปิดเผย รายงานการประชุม Fed ซึ่งจะทำให้เราได้รู้เลยว่าข้างในเขาเถียงอะไรกันอยู่ กรรมการมีความเห็นแตกกันแค่ไหน
นอกจากเรื่อง Fed แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับที่ต้องจับตา
มีอีกค่ะ มีเรื่อง Trump Trade
Trump Trade
ค่ะ หรือนโยบายคืนภาษี 2,000 ดอลลาร์ ที่อาจจะกลับมากระตุ้นเงินเฟ้อ ซึ่งมันสวนทางกับสิ่งที่ Fed พยายามทำอยู่ แล้วก็อีกประเด็นคือสัปดาห์หน้าเป็นช่วง Thanksgiving สภาพคล่องในตลาดจะต่ำมาก
อืม
ซึ่งตรงนี้ต้องระวังเลยค่ะ อาจทำให้ราคาแกว่งตัวรุนแรงผิดปกติได้ หรือที่เขาเรียกว่า flash volatility
โอ้โห ฟังดูแล้วมีแต่ความไม่แน่นอนเต็มไปหมดเลยนะครับ ทั้งเรื่อง Fed ทรัมป์ trade แล้วยังมาเจอสภาพคล่องต่ำอีก ในฐานะนักลงทุนเราควรจะวางตัวยังไงดีครับ
ในภาวะหมอกลงจัดแบบนี้ กลยุทธ์ที่ดีที่สุดคือ รอจังหวะและเข้าซื้อเมื่อย่อตัวค่ะ
Wait and see and buy on dips.
ใช่ค่ะ คืออย่าไปไล่ราคาเด็ดขาด รอให้ฝุ่นจางก่อน สำหรับทองคำโลกนะคะ แนวรับสำคัญทางจิตวิทยาที่ห้ามหลุดเลยคือ 4,000 ดอลลาร์
4,000 ดอลลาร์
ถ้าหลุดตรงนี้อาจมีแรงเทขายตามมาเป็นระลอกได้เลย ส่วนโซนที่นักลงทุนระยะยาวมองว่าน่าสนใจเข้าสะสมคือแถวแถว3,900 ถึง 3,950 ดอลลาร์ค่ะ
แล้วสำหรับทองคำไทยล่ะครับ กรอบที่น่าสนใจอยู่ตรงไหน
ทองคำไทยกรอบราคาที่น่าสนใจสำหรับการทยอยสะสมจะอยู่ที่ 61,500 ถึง 62,000 บาทต่อบาททองคำค่ะ
โอเคครับ สรุปคือตลาดทองคำกำลังอยู่ในช่วงวัดใจจริง ๆ แนวรับ 4,000 ดอลลาร์จะแข็งแกร่งพอหรือไม่ คือคำถามสำคัญของสัปดาห์นี้เลย
ใช่เลยค่ะ คือปัจจัยระยะสั้นอาจจะดูเป็นลบนะคะ แต่ภาพระยะยาวยังคงแข็งแกร่งอยู่มาก ทั้งจากความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็เทรนด์การเข้าซื้อทองของธนาคารกลางทั่วโลก สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้คือเราเห็นมุมมองที่ต่างกันสุดขั้วเลย ระหว่างนักวิเคราะห์สถาบันใหญ่ ๆ ที่ออกมาเตือนให้ระวัง กับนักลงทุนรายย่อยที่ยังเชื่อมั่นในขาขึ้น
เป็นภาพที่น่าสนใจมากครับ
และนี่คือคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายนะคะ การที่ทั้งทองคำและบิตคอยน์พากันปรับตัวลงในช่วงนี้ มันเป็นสัญญาณว่านักลงทุนกำลังหมดศรัทธาในสินทรัพย์ทางเลือกแล้วหันไปถือเงินสด หรือว่านี่เป็นแค่การหยุดพักชั่วคราวก่อนจะเกิดการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่รอบต่อไปกันแน่